สวัสดีครับ ต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้ผมมีเหรียญที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ อ่า เหรียญนี้ก็คือเหรียญพระอธิการพูนนะครับ หรือเราจะเรียกกันว่าหลวงพ่อพูนนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ สร้างเพียงห้าร้อยองค์เท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมารุ่นแรกของรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับสี่รุ่นครับ รุ่นนี้จะแตกต่างจากสามรุ่นก็คือนะครับจุดเด่นของเหรียญหลวงพ่อพูนรุ่นแรกวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับก็คือจะมีหนึ่งนะครับตรงหูเหรียญนะครับนี่ครับด้านนี้นะครับจะปิ้นออกมาแบบนี้นะครับ <coughs> นะครับจะปิ้นออกมาแบบนี้นะครับ <coughs> จุดจุดเด่นของเหรียญรุ่นแรกหนึ่งจุดนะครับจุดจุดแรกสองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับตัวสระอีข้างบนนะครับจะมีขีดขีดบนสระอีข้างบนนะครับแล้วก็ตัวทอธงนะครับกับกอไก่นะครับจะอยู่ห่างกันนะครับจะอยู่ห่างกันแล้วก็ตัวกอไก่นี่ก็จะกางออกนะครับจะกางออกจากกันนะครับแล้วก็ตรงซุ้มบัวนี้ครับซุ้มบัวนะครับกลีบบัวตรงนี้นะครับจะอยู่ระหว่างทอธงกับกอไก่นะครับนี่คือความแตกต่างของเหรียญรุ่นแรกนะครับกับอีกสามรุ่นนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น เจ ดี นะครับ เจ ดี นะครับส่วนสองรุ่นก็ด้านหลังก็จะมีส่วนสามรุ่นนะครับก็จะมีลักษณะ เจ ดี เหมือนกันแบบนี้นะครับแต่ว่าข้อแตกต่างหลักๆของเหรียญรุ่นนี้กับอีกสามรุ่นก็คือที่แจ้งมาแล้วหนึ่งนะครับขอบห่วงนะครับด้านนี้นะครับ จะปลิ้นออกมา ส่วนรุ่นอื่นนะครับจะไม่ออกมาอย่างนี้จะเป็นห่วงปกตินะครับ แบบนี้นะครับไม่มีปลิ้นออกมาแบบนี้นะครับ ส่วน ตัวทอทงกับกอไก่นี่จะติดกันนะครับ จะติดกันสามรุ่น แล้วก็ตัว ดอกบัวตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ใต้ทอทงนะครับไม่ได้อยู่ระหว่างกอไก่ กับทอทง แล้วก็ขีดด้านบนสลีก็จะไม่มีนะครับ สามรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นที่สอง เหรียญแบบนี้รุ่นที่สองจะไม่มี ตัวหนังสือด้านล่างนะครับ ส่วนรุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่ก็จะเป็น ตัวหนังสือแบบนี้นะครับแต่ว่า สังเกตตรงที่ทอทงกับกอไก่จะติดกันนะครับ แล้วก็ตัวกลีบบัวนี้ก็อยู่อยู่ใต้ทอทง ขีดด้านบนของสลีจะไม่มีนะครับ ด้านข้าง ห่วงนี้ก็จะไม่มีนะครับ เป็นห่วงปกตินะครับ สองรุ่นนั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรก แล้วก็เมื่อสองสองสามปีที่แล้ว เขา เช่าซื้อเช่าบูชากันที่ หนึ่งหมื่น ถึงสองหมื่นบาทนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ไม่ทราบว่า เขาเช่าบูชากันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ นะครับ วันนี้ผมจึง เอาเหรียญนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้ชม ซึ่งเหรียญนี้ผม น่าจะได้มาเมื่อ ประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมได้มานะครับ แล้วผมตอนนี้ผมออกมาเช็คนะครับดู จึงรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญ รุ่นแรก ของ หลวงพ่อพูนนะครับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมาก <coughs> ซึ่งจากการตรวจสอบ นะครับ ดูแทบจะไม่ค่อยมีนะครับ ตรวจสอบดูใน สื่อต่างๆก็ ไม่แทบจะไม่ค่อยมีนะครับซึ่งผมก็ไปพบใน นิตยสารนะครับท่าพระจันทร์นะครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับที่เห็น เอาขึ้นมา ใส่ในนิตยสารท่าพระจันทร์นะครับของ หลวงพ่อพูนรุ่นแรกนะครับมีอยู่สองเหรียญนะครับ <coughs> แล้วก็ ของ รุ่นที่สองนี่ก็มีอยู่สามเหรียญนะครับ ส่วนรุ่นที่สามนี่ มีอยู่สี่เหรียญนะครับรุ่นที่สี่นี่มีอยู่ สามเหรียญนะครับแค่นั้นเอง นอกนั้นก็จะหายากมากนะครับ จะไม่ค่อยมี เหรียญหลวงพ่อพูนเนี่ย คือ จะเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ มีเฉพาะเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเนื้ออื่นไม่น่าจะมีนะครับ ครับผม นะครับ ดังนั้นก็ เหรียญนี้ก็ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะ ขอแนะนำเหรียญ หลวงพ่อพูนหรือพระอธิการพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเหรียญอะไรที่ ดีๆหรือน่าสนใจนะครับหรือที่ เซียนเขานิยมนะครับ ผมจะนำมา ให้ทุกท่านได้ชม กันอีกครั้งนะครับ แต่เหรียญนี้ผม เอาให้ชม เฉยๆนะครับผมไม่ได้ให้เช่านะครับเพราะว่าผมมี อยู่แค่เหรียญเดียวนะครับ ครับผมและวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ